อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ครับขอความรักความเมตตาความคุ้มครองจากอัลเลาะห์ตะอาลาจงมีแด่นักเรียนชั้นป .5 นะครับ วันนี้ก็เป็นภาษาอาหรับนะครับของวันสัปดาห์ที่ 24 เดือน 6 ปี 64 นะครับ เราจะเรียนในหนังสือแบบเป็นภาษาอาหรับเล่มแดงเข้ม หน้าที่ 16 นะครับ ให้นักเรียนทำลงสมุดนะครับแล้วก็ส่งมาเหมือนเดิมครับในข้อความ Facebook ของครูยีเองนะครับตามชื่อที่ถูกเขียนเอาไว้ในหน้าแรกนะครับ หัวข้อเรื่อง ประโยคที่ต้องถามนะครับประโยคที่จะเรียนในวันนี้ก็คือคำว่า อิลาไอนะตัสฮาบีนะ อิลาไอนะตัสฮาบีนะ อิลาไอนะตัสฮาบีนะที่แปลว่าเธอจะไปที่ไหน เดี๋ยวเรามาดูในเนื้อหาบทเรียนนะครับ เปิดหนังสือไปพร้อมๆกันนะครับในหน้าที่ 16 ครับ นักเรียนครับลองมาดูหน้านี้และสังเกตดูตัวสีแดงๆที่ครูยีเขียนเอาไว้นะครับ ให้นักสังเกตดูว่ามีความต่างกันไหมครับมีความที่มัน ไม่เหมือนกันใช่ไหมฮะ ประโยคแรกนะครับอิลาไอนะตัสฮาบุ อิลาไอนะตัสฮาบุ นะครับสังเกตนะครับมันไม่มียากับนูนด้านหลังเห็นไหมฮะ กับอีกประโยคนึง อิลาไอนะตัสฮาบีนะ อิลาไอนะตัสฮาบีนะนะครับ คำว่าตัสฮาบูกับตัสฮาบีนะเป็นเฟลุนมูดอและ นะครับใช้ในกิริยาใช้ในโดมิดคำว่าอันตาหรืออันตากับอันตี้นะครับ ร่างเดิมของมันคือคำว่าซาฮาบะนะครับซาฮาบะเห็นไหมครับด้านล่างซาฮาบะตัสฮาบูกับซาฮาบะตัสฮาบีนะสองอันนี้ต่างกันตรงไหนต่างกันตรงที่ ซาฮาบะตัสฮาบูเป็นเพศชายซาฮาบะตัสฮาบีนะเป็นเพศหญิง เมื่อเป็นเพศหญิงจึงต้องเพิ่มคำว่ายาตายนะยาสกุลยาตายกับนูนเป็นด้านหลังคำกิริยานะครับด้านหลังคำซาฮาบะนะครับนักเรียนสังเกตดีๆนะครับ เอาละครับหน้านี้นะฮะก็มาดูแบบฝึกหัดนะฮะ แบบฝึกหัด แต่งประโยคสนทนากับเพื่อนนะครับอัจริฮิวะลมาอาซามีริกกะมาฟิลมีซานสังเกตดูตัวสีแดงๆ ในตัวอย่างนะครับคำว่าอัลมัดรอซะตุแปลว่าโรงเรียน อัลมักตะบะตุแปลว่าห้องสมุดนะครับ นักเรียนสังเกตคำตินมีซาตุนเห็นไหมฮะตรงนี้แปลว่านักเรียนหญิงสังเกตตรงไหนตรงที่มันมีตากลมเห็นไหมฮะเราเคยบอกไปแล้วนะถ้าตากลมมันคือเพศหญิงหากคำไหนไม่มีตากลมมันคือเพศชายสังเกตง่ายๆนะครับสังเกตวิธีการสังเกตเบื้องต้นนะครับ เอาละเดี๋ยวเรามาดูทีละประโยคนะฮะดูทีละประโยค ตินมีซะตุน إلى أين تذهب؟ تلميذة إلى أين تذهب؟ تلميذة إلى أين تذهب؟ แปลว่า นักเรียนหญิงนะฮะ คุณกำลังจะไปที่ไหน تلميذ أذهب إلى المدرسة وأين أنت تذهبين؟ تلميذ أذهب إلى المدرسة وأين أنت تذهبين؟ تلميذ أذهب إلى المدرسة وأين أنت تذهبين؟ แปลว่า นักเรียนชายฉันจะไปโรงเรียน แล้วเธอล่ะจะไปไหนนะฮะ تلميذة أذهب إلى المكتبة. تلميذة أذهب إلى المكتبة. تلميذة أذهب إلى المكتبة. นักเรียนหญิงแปลว่าอะไร ฉันจะไปห้องสมุด تلميذ مع السلامة. مع السلامة. مع السلامة. นักเรียนชายแปลว่าอะไร โชคดีครับ โชคดีครับ ส่วนความหมายนะแบบฝึกหัดนะครับ ให้นักเรียนไปดูคำศัพท์ด้านหลังนะฮะ ความหมายในแบบฝึกหัดนะครับครูยิมไม่ได้แปลไว้ให้ แต่ทำเป็นช่องว่างไว้นะฮะ ให้นักเรียนดูความหมายในหน้าคำศัพท์ด้านหลังสุดนะครับ อย่าลืมล่ะ จะบอกว่าเอ๊ะไม่มีความหมายไม่รู้ความหมายไม่ได้นะครับ นักเรียนต้องเลื่อนนะต้องอ่านให้จบอ่านให้จบนะครับ แล้วก็จะมีคำศัพท์อยู่ด้านหลังนะฮะ ข้อที่ 1 الفصل القاعة الفصل القاعة الفصل القاعة تلميذة إلى أين تذهب؟ إلى أين تذهب؟ إلى أين تذهب؟ تلميذ أذهب إلى أذهب إلى أذهب إلى. وأين أنت تذهبين؟ وأين أنت تذهبين؟ وأين أنت تذهبين؟ تلميذة أذهب إلى أذهب إلى أذهب إلى. تلميذ مع السلامة. مع السلامة.
ข้อที่สอง المطعم المطعم المطعم. الحمام الحمام الحمام. تلميذة إلى أين تذهب؟ إلى أين تذهب؟ إلى أين تذهب؟ تلميذ أذهب إلى أذهب إلى أذهب إلى. وأين أنت تذهبين؟ وأين أنت تذهبين؟ تلميذة أذهب إلى أذهب إلى أذهب إلى. تلميذ مع السلامة مع السلامة مع السلامة. ข้อที่สาม المسجد المسجد المسجد. المكتب المكتب المكتب. تلميذة إلى أين تذهب؟ إلى أين تذهب؟ إلى أين تذهب؟ تلميذ أذهب إلى أذهب إلى أذهب إلى. وأين أنت تذهبين؟ وأين أنت تذهبين؟ وأين أنت تذهبين؟ تلميذة أذهب إلى أذهب إلى أذهب إلى. تلميذ مع السلامة مع السلامة مع السلامة. ข้อที่สี่ ข้อที่สี่ الميدان الميدان الميدان. البيت البيت البيت. تلميذة إلى أين تذهب؟ إلى أين تذهب؟ إلى أين تذهب؟ تلميذ أذهب إلى أذهب إلى أذهب إلى. وأين أنت تذهبين؟ وأين أنت تذهبين؟ وأين أنت تذهبين؟ تلميذة أذهب إلى أذهب إلى أذهب إلى. تلميذ مع السلامة مع السلامة مع السلامة.
ครับ คำศัพท์ท้ายบทเรียนนะฮะมี 8 คำ ให้นักเรียนเขียนนะครับลงไปในสมุดด้วยนะครับด้านหลังของแบบฝึกหัดด้านหลังของสมุดเรียนนะครับ คำแรกอัลฟัสลูห้องเรียนนะฮะ อัลฟัสลูห้องเรียนนะครับ คำที่สองอัลกออะ อัลกออะตุคำนี้นักเรียนเคยคุ้นหูเคยได้ยินใช่ไหมฮะ อัลกออะตุแปลว่าห้องโถงหรืออาคารอเนกประสงค์ก็ได้นะครับ คำที่สามอัลมัตอามูแปลว่าห้องอาหารนะฮะ อัลมัตอามูแปลว่าห้องอาหารหรือแปลว่าร้านอาหารก็ได้นะครับ สี่อัลฮามามูห้องน้ำอัลฮามามูห้องน้ำนะครับ อันที่ห้านะครับคำที่ห้าอัลมัสยิดู อัลมัสยิดูแปลว่ามัสยิดนะครับ บางคนจะบอกว่าสุเหร่าก็ได้ไม่ว่ากันนะฮะ หกอัลมักตับ นะครับหกอัลมักตับแปลว่าห้องธุรการนะครับออฟฟิศนะครับห้องธุรการนะครับหรือออฟฟิศก็ได้นะครับเจ็ดอัลไมดานูอัลไมดานู อัลไมดานแปลว่าสนามนะสนามหญ้านะสนามหญ้ากว้างๆนะฮะ แปดอันไบตุ อันไบตุ แปลว่าบ้านนะครับ อย่าลืมนะครับใครเสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาใน เฟซข้อความนะครับเพื่อที่จะทำการตรวจง่ายนะครับอย่าลืมเขียนชื่อด้วยนะฮะชื่อชั้นเลขที่ให้ครบนะครับจะได้ไม่ตกหล่นของตัวเองนะครับ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์